สวัสดีเช้าวันที่ 30 กันยายนนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ผมให้ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่กลางแปลงนาข้าว ก็ลงมาสำรวจแปลงนาข้าวก่อนที่จะให้ปุ๋ย เมื่อกี้ก็ให้เสร็จไปแล้วประมาณ 3 แปลงนะครับ 3 แปลง แล้วก็รอลงแปลงสุดท้ายนะครับ ซึ่งสภาพต้นข้าวที่เราให้ปุ๋ยตอนนี้ระดับความสูงก็อยู่ที่เอวเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นความสูงที่ต้องการเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่ามันเริ่มถอดรวงข้าวเนี่ย มันจะสูงระดับหน้าอกพอดีนะครับทีนี้ ถือว่าไม่สูงนะครับ ข้าวกข6ถือว่าดีมากๆ เพราะว่าก่อนที่เราจะตัดนะครับ ทุกปีเนี่ยจะตัดในช่วงปลายเดือนกรกฎาถึงต้นเดือนสิงหาเท่านั้นทำให้ต้นข้าวที่ถอดออกมาก็จะสูงกว่านี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ต้นข้าวจะล้ม สูงมากนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่ต้นข้าวจะล้มเนี่ยสูงมาก ส่วนในปีนี้นะครับ ในปีนี้เราตัดในช่วงกลางเดือนสิงหาทำให้ต้นข้าวเนี่ยมีโอกาส ยืดและถอดตัวขึ้นมาไม่สูงมากนะครับ แบบนี้มันจะช่วยลดปัญหาเรื่องข้าวล้มเนี่ยไปได้เยอะเลย เพราะว่าตอนนี้ต้นข้าวที่ออกมาก็อยู่ในระดับเอวเท่านั้นนะครับ ในระดับเอวในจุดที่สูงสูงมากๆก็ท่วมเอวขึ้นมา ใต้ลิ้นปี่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ความสูงระดับนั้น ส่วนปุ๋ยที่เราให้นะครับในปีนี้นะครับ ส่วนปุ๋ยที่เราให้ในปีนี้ก็คงจะไม่ได้บอกสูตรนะครับ ทุกปีที่บอกสูตรไปก็จะขัดแย้งกับหลายๆคน ถึงแม้จะดีกับหลายๆคน แต่ว่าทุกคนความคิดไม่เหมือนกันนะครับ แต่ ที่เราบอกกันได้ก็คือ การให้ปุ๋ยรับรวงข้าวต้องสำรวจความพร้อมของต้นข้าวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสูตรของใครของมันนะครับ คนที่ทำนาข้าว ส่วนมากก็จะรู้เองนะครับว่านาข้าวของตัวเองเนี่ยเหมาะกับการให้ปุ๋ยสูตรไหนและให้ช่วงเวลาไหนนะครับ เป็นที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าทำซ้ำแบบเดิมทุกปีนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับ ความเหมาะสมของช่วงเวลานะครับ อาจจะเลทช้ากว่ากันประมาณ 1 อาทิตย์หรือว่า 10 วันก็เป็นได้ แต่ว่าต้องดูด้วยว่าข้าวของตัวเองเนี่ยมันเหมาะกับการให้ปุ๋ยช่วงไหนนะครับ ความพร้อมของต้นข้าวของผมในตอนนี้ก็ถือว่า ประมาณ 80% เท่านั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าดีพอสมควร และผมก็ไม่ต้องการให้ช้ากว่านี้นะครับสำหรับการให้ปุ๋ยรับรวงข้าว ต้นข้าวเนี่ยไม่สูงมาก ความแข็งแรงของต้นข้าวก็ยังไม่เต็มร้อยนะครับ เนื่องจากฝนนะครับ ฝนที่ตกติดต่อกันมา 2 อาทิตย์นะครับ คือแทบไม่หยุดเลยนะครับ ฝนตกติดต่อกันมา 2 อาทิตย์เนี่ยทำให้ต้นข้าวเนี่ยไม่ได้รับแสงเพียงพอนะครับ ก็เป็นปัญหา ต้นข้าวของเราเนี่ยมันก็อยู่ในช่วงเวลาของการตั้งท้องนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงนี้นะครับ ในบางจุดนะครับ ในบางจุดที่เราให้ปุ๋ยรับรวงข้าวเนี่ยอาจจะต้นไม่สูง แต่ขนาดลำต้นนะครับ ขนาดลำต้นที่เรา สำรวจดูนะครับคือมันพร้อมหมดทุกจุดนะครับ ขนาดลำต้นนะครับเดี๋ยวผมพาลงไปดูนะครับ อย่างเช่นนะครับ เนี่ย ลำต้นนี่มันกลมแล้วนะครับเนี่ยกลมหมดแล้ว เห็นไหมครับ การหว่านข้าวหนาๆนะครับการหว่านข้าวหนาๆเนี่ยไม่ใช่ปัญหาว่าข้าวจะออกรวงให้เราได้เต็มร้อยไหมนะครับขอแค่นะครับ เราให้ปุ๋ยรับรวงข้าวเพียงพอนะครับแล้วก็ถูกช่วงถูกเวลานะครับที่สำคัญก็คือต้นข้าวนะครับคุณสำรวจดูได้นะครับ ต่อให้เป็นต้นเล็กต้นไม่ใหญ่นะครับขนาดลำต้นเนี่ยมันต้องแบนหรือว่ากลมนะครับก็คือไม่ใช่เป็นเล็กๆนะครับถ้าเป็นต้นเล็กๆนะครับลักษณะนะครับ คือถ้าหากเป็นลำต้นเล็กๆเนี่ยมันจะไม่ได้ข้าวเลยนะครับแต่ถ้าหากแบนๆหรือว่ากลมๆนะครับตอนที่มันยังไม่ท้องครับมันจะลักษณะแบนก็คือได้ข้าวแน่นอนนะครับแล้วพอมันท้องมันก็จะเริ่มกลมนะครับสำหรับการทำนาข้าวในปีนี้นะครับผมจะตัดข้าวช้ากว่าทุกปีและที่สำคัญก็คือการให้ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับ จะช้ากว่าทุกปีนะครับซึ่ง ในปีนี้นะครับผมก็ให้ในช่วงวันที่30กันยาก็ถือว่าช้าที่สุดแล้วโดยปกติช้าที่สุดที่ผมเคยให้ก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่ประมาณวันที่ 25-26 กันยานะครับซึ่งก็ถือว่าช้ามากแล้วนะครับ แต่ในปีนี้นะครับผมให้ในวันที่ 30 กันยา ก็ช้ากว่าเดิมแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเป็นความต้องการอยู่แล้วนะครับความต้องการอยู่แล้วที่จะให้ปุ๋ยในช่วงนี้นะครับ หลังจาก ที่เราให้ปุ๋ยรับรวงข้าวผ่านไปประมาณ2อาทิตย์นะครับข้าวที่อยู่ในจุดนี้มันจะเริ่มยืดและถอดตัวก่อนที่จะถอดรวงนะครับมันจะสูงนะครับระดับหน้าอกนะครับประมาณนั้นทั้งที่ข้าวในตอนนี้อยู่ที่ระดับเอวนะครับระดับเอวเท่านั้นนะครับหรือว่าต่ำกว่านั้นก็มีนะครับต้นไม่สูงนะครับ ข้าวเนี่ยสูงไม่สูงไม่ใช่ตัววัดความสวยงามนะครับตัววัดความสวยงามก็คือขนาดลำต้นนะครับถ้าลำต้นเล็กก็คือข้าวของคุณไม่ได้สวยอะไรเลยนะครับถ้าหากลำต้นใหญ่นะครับก็จะแสดงให้เห็นว่าความอุดมสมบูรณ์ของแปลงนาข้าวของคุณและการบำรุงข้าวของคุณเนี่ย ได้ดีมากๆนะครับแบบนี้ผลผลิตยังไงก็ได้ดีแน่นอนนะครับขนาดลำต้นของต้นข้าวเนี่ยเป็นตัวชี้บ่งให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าการบำรุงข้าวเนี่ยมันไม่สำคัญที่ความสูงของต้นข้าวแต่มันสำคัญอยู่ที่ขนาดลำต้นของต้นข้าวต้นข้าวบางต้นเตี้ยแต่ว่าขนาดลำต้นใหญ่มากนะครับแต่ก็มีโอกาสนะครับถ้าหากว่าข้าวที่หวานหนาๆเนี่ยมันอาจจะไม่แตกกอแต่ว่ามันเป็นต้นเลี้ยงเดี่ยวนะครับต้นเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยก็ดีนะครับมันจะบำรุงเฉพาะ ต้นของมันนะครับ ตัวนี้ก็ดีนะครับในช่วงนี้ใครที่จะฉีดฮอร์โมนบำรุงก็ ก็สามารถฉีดได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแปลงนาข้าวในวันที่ผมให้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับ โอเคครับ ไว้พูดคุยกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้านะครับ มาพูดคุยกันถึงเรื่องหลังจากการให้ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับการทำนาข้าวในปีนี้และการตัดข้าวในปีนี้นะครับ ผลผลิตจะดีไหมนะครับ ซึ่งทุกปีก็ทำคลิปลงให้ทุกท่านได้เห็นแล้วว่าผลผลิตเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับในปีที่ผ่านๆมานะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องแข่งขันกับตัวเองครับ ไม่ต้องแข่งกับคนอื่น เราจะสามารถทำผลผลิตให้ดีกว่าปีที่เรา เคยทำผ่านมาได้หรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ